ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับช่องช่างลี่พาทำคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีช่างลี่สิมาเฮ็ดสีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สีหน้าบ้านเนาะ ว้าวรถลายกะ ตอนนี้ก็สิแขนอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย จับจึงไว้อยู่ เด้อมือเด้อ ไหวบ่ เด้อ มือเอาทางเลย อะ แนท เอาบันไดมาพี่เด้อเนาะ บันไดมาพี่ อันนี้จะเป็นสีหน้าเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่ไม้แป้นแอ้มพี่น้อง
ใส่ไม้ 48 บ่ได้เลย เป็ดหกโต 150,000 ตายไปเลยสอง แม่มึงกลัว ยังสี่
ซื้อเป็ดในหนู โอ้ย ไปซื้อ บ่ซื้อก็อย่านะ เป็ดในหนูน่ะ
บ่นะ เป็ดอีหล่าขายให้
พอเป็ดอีหล่าก็แห้งเลย เป็ดอีหล่า โอ้โห เงามาขายเลย ได้ เพราะมันตัวใหญ่ เขาก็ล่าเข้ากันนี่ เป็ดอีหล่า ตัวละขายเป็ดผู้บักใหญ่ตัวละแสน เป็ดเหงาเขาเบิ่งเรื่องขาย คนอื่นกูขาย 120,000 ได้ครับ แม่นแล้ว เหงา เป็ดเหงา เหงาหลาย เป็ด ไม่รู้เลย ก็แห้ง ว่าเฮา อ๋อ 27 นาที โอเคเนาะพี่น้อง บาดนี้ช่างลี่ก็สิมารีวิวหน้างานจักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็ออกมาเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่างลี่เฮ็ดสีหน้าพี่น้องเอ้ย อันนั้นสิเอาไม้แอ้มเนาะ ข้างๆ อะไรพี่น้อง ออกมาเป็นทรงนี้พี่น้องเอ้ย กันฝนสาดนั่นแหละเนาะ เป็นทรงโมเดิร์นพี่น้อง โมเดิร์นไม้ นี่ก็ทางน้องแนท ทางอันน้องโตดเพิ่นก็เมือพี่น้อง เพิ่นเมือเที่ยวเอาเพิ่นว่า ก็บ่ไกลปานใดดอกเนาะพี่น้อง 20 กว่ากิโลเมตรเนาะ ขี่รถจักรก็สิประมาณ 10 ปลายนาทีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เมือตะเว็นแน่ เพราะว่าเฮ็ดอยู่ค่ำหลายก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ตะเว็นก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กล้องอยากสั่นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์อยากฮ้อน มื้อก็สิต่อทางนั้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง ทางข้างเบิ่งนี้เนาะ ใส่ไม้เซ็นแล้วก็ทาแป้นพี่น้องเอ้ย บาดทาแป้นแอ้มเนาะพี่น้อง โอเค เป็นหน้าพี่น้องเอ้ย เป็นสไตล์โมเดิร์นเนาะ นี่ก็เร่งมือเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ได้เอาไม้นำน้องเขยเสริมอีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง 10 กว่าโตนี่แหละ เพิ่นก็ยังไปซอยไม้แป้นท่าเพิ่นว่า เพิ่นยังหาเลือกไม้ที่ปลวกบ่กินมอดบ่กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็หาเลือกไม้เนื้อดีให้หั้นแหละเนาะ ก็ไปซื้อไม้ตลาดก็มันไม้ปนหลายพี่น้องเอ้ย ช่างลี่ก็บ่กล้าเสี่ยง คือปะในนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปะในนี้มื้อเอามานะ ปลวกกินแป๊บเดียวนึงพี่น้องเอ้ย เกือบเบิดแผ่น <laughs> ว่าปลวกแถวนี้อยากค่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ว่าช่างลี่ก็อยากหาเลือกไม้ที่มันแบบเนื้อดีจักหน่อยแหละเนาะ ก็มีเงินก็ทาสีกันปลวก ถือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ช่างลี่ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ที่เข้ามารับชมทางช่องช่างลี่พาทำเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง